กรอบนอกนุ่มใน
ร้อนนะ
ไม่เลยโอ้ย
โอ้ย
ครับวันนี้วันศุกร์ของสัปดาห์นะครับ ก็ ใกล้จะ เข้าวันหยุดแล้ว มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องไปตรวจดูงานที่ไซต์งานแตกต่างที่เราอยู่ในเครือของบริษัทร่มเย็น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตรวจที่
ที่ไหน
ลานมันว่าพนักงานแต่ละคนทำงานกันประมาณไหนอะไรเงี้ย
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูว่าเขาทำงานกันยังไง เพราะว่า ทุกคนที่นี่ทำงานหายห่วงเรื่องความขยัน ความอดทน ความเป็นระเบียบวินัย
ไอ้หัวลูกความขยัน
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ว่าต้องมีความขยันทุกคนที่นี่ขยันผมบอกไว้เลยขยันมาก
มันต้องมีความขยันดิ เออ ใช่
เราความรับผิดชอบทุกคนมีเต็มพร้อม
พวกน้องๆนี่เขาค่อนข้างที่จะแบบนี่มากเลยนะ
ผมเป็น ใช่ ผมทำงานตรงนี้มาเกือบ10 กว่าปีเนี่ย คือหายห่วงได้เลย เรื่องความรับผิดชอบเรื่องหน้าที่แต่ละคนรู้จักหน้าที่หมด เพราะงั้นเราจะไปดูว่าวันนี้ทีมงานเราลูกน้องเราทำงานอะไรกันบ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะพาคุณเอ็กไปเที่ยวดูว่าวันวันหนึ่งผมไปเจอกับอะไรมั่งใช่ไหมต้องจะไปเห็น
อ่า ตอนนี้หน้ามันด้วยนะมันใกล้จะหมดมันแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ช่วงนี้งานค่อนข้างจะเหนื่อย
อ่า
พอสมควร ลูกน้องก็ทำงานกันแบบโอ้โหหามรุ่งหามค่ำ
ครับ ใช่ Okay.
เราต้องไปให้กำลังใจกับทีมงานเรามั่งครับไปเดี๋ยวตามไปดูกันแล้วว่าเราจะไปที่ไหนดี
อ่า อ่า
ก็วันนี้อยากให้เห็นเลยว่าเนี่ยการทำลาน มันต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนแลกกับ หยาดเหงื่อแรงกาย
อืม
ความร้อนรุ่มอากาศแต่ละอย่าง
มันต้องเหนื่อยแค่ไหนกับการที่ต้องนะ
สุดๆ
คอยมาตามเรื่องงานนะ
ใช่ผลตอบแทนที่ได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ก็ต้องแลกมาหลาย ๆ อย่าง
ใช่
พนักงานเราทุกคนที่นี่โอ้โห ต้องยอม ผมนี่ยอมเลยลูกน้องทุกคนของผม
Okay.
ดีหมดทุกคน
ดีหมดทุกคนครับอันนี้เรื่องจริงเราไม่
ว้าว
เล่นเลยผมไม่
อ่า
เล่นอยู่แล้วกับลูกน้อง ผมให้เกียรติพวกเขาเสมอ
เราก็จะเป็นช่วงอย่างนี้นะมันทุกวันก็จะต้องขี่ดู
ใช่ ต้องดูงาน เพราะว่า ด้วย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่ในส่วนงานมันต้องถือว่าเราต้องรัดกุม
อืม
ความเสียหายก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้น
ใช่ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นถ้าไม่คิดหน้าคิดหลังอะนะต้องคิดดีๆ
นี่คุณประชดใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องงาน
โอ้โห
เออมันต้องคิดดี
ใช่เราต้องคิดดีคิดที่ไวพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ๆใช่ ไม่ใช่เปลี่ยนตลอดเวลามันไม่ใช่อย่างนี้
นี่คุณว่าใครวะ
ว่า น้องๆนี่แหละ
คนเข้าไปดูเลยข้างในเลย มันดูเลย นี่ลูกน้อง เงียบกิ๊บ
เงียบ
เงียบกิ๊บเดี๋ยว
เงียบเชียร์
อันนี้แพนกล้องใช่ไหม
ได้ดิ เออ
ให้เห็นกันไปเลยว่า
เงียบอย่างนี้
เฮ้ย
<laughs> ไอ้คนขยันของมึงเนี่ย
ลูกน้องไม่ทำงาน
มันอะไรเนี่ย จริงๆไม่เคยมีนะอย่างนี้นะ ไม่มี นี่ถ้าเกิด มาตรการสูงสุดของที่นี่ก็คือไล่ออกอย่างเดียวนะถ้าเกิดทำงาน
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ไม่มีความรับผิดชอบนะ
Okay.
ผมไม่ชอบ
เออ
คนที่ทำงานละทิ้งความรับผิดชอบ เครียดเลยเครียดเลยนะดูนะ
ไปแล้ว หายแล้ว ไม่มี
เยอะเดี๋ยวแพน ให้ดูรถ
พูดไปเถอะเร็วไปเลยเออ
ดูรถ รถจอดเพียบ คนหาย สบายใจได้ร้านผม
แล้วงี้จะทำไงอ่ะ
ต้องไปตามล่าครับ
ไม่ได้ไหน
ตามล่าต้องตามล่าเลย
กรรมของกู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  กรรมของกู กรรมของกู กรรมของกูกรรมของกู
ยังไงวะ
ต้องไปตามหามันแล้วล่ะ
Okay.
เราต้องไปดูว่ามัน ทำไมต้อง ไม่มีใครอยู่ร้านเลย
อยู่ไปตายที่ไหนอะที่กว้างใหญ่
ว่าขับไปเลยกูรู้มันต้องอยู่ที่ไหน เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ไปเข้าไปดูที่มันทำอะไรวะ เดี๋ยวผมฝากกล้องนะเดี๋ยวกูจะต้องลงไป จัดการคออยู่เนี่ยลงไปแล้ว มันต้องแบบต้องให้ราบคาบ
โอ้โห ตัวใหญ่น้ำด้วยไอ้สัตว์ ดูนะเฮ้ย เดี๋ยวกันนะเว้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยแท็ก ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
แต่เมื่อกี้เขาเหมือนจะโมโห
สุดท้ายก็ หาเรื่องเที่ยวกัน วันนี้ก็อยู่ที่บ่อ
เอาแล้วที่ลานเมื่อกี้
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำงานทำงานการไม่ต้องทำแล้ว นี่แหละ เรียนผลการที่ดีที่สุดคือการหาปลากันดีกว่าเป็นการปาร์ตี้
เอา
สุดท้ายคือ
ตกลงนี้
จบท้ายที่ปาร์ตี้นี่โอ้ยปลาโอ้ปลาช่อนตัวเริ่มเลย
จับมาดู
โอ้ย โอ้ตัวใหญ่มาก เฮ้ยโดยโน้ตเล่นสน่วมแล้วน่ะ
อันนี้คือเราหาได้จากบ่อนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่บอกตรงนี้แหละ โอ้โหปลาช่อนตัวเริ่มเลย เดี๋ยวเตรียมของก่อนเตรียมของก่อน
เอ้าไม่ทำงานละ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว นี่ดีกว่า ปาร์ตี้ดีกว่า
เดี๋ยวว่าจะมาตามคนกลับลานคุณ
นี่ไง หาพวกแดกเหล้าไง เรา จริงๆอย่าไปซีเรียสเรื่องงาน
บนรถไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะ
เครียดตอนเช้าพอแล้วเราเรื่องงานเราต้อง ผ่อนคลายบ้าง งานแล้วก็ทำแค่เป็นบางเวลาพอถ้าเราไปทำทั้งวันเดี๋ยวมันจะเครียดมันจะเหนื่อย เราต้องผ่อนคลายตึงบ้างหย่อนบ้าง
ได้ ได้เหรอ
ได้เราต้องอย่างนี้แหละ ถ้าเราไปเครียดมากเดี๋ยวมันเหนื่อย
ตัว สู้ไว้เพื่อน ล้มแล้วต้องลุก ป่ะ
คุยกับปลา
คุยป่ะ
วิธีการตกปลาแล้ว
อ้วนเดี๋ยวมันบาดมือนะ
ปลาเราปลาบ่อธรรมชาติเลยนะ
ใช่ที่เราขโมยเข้ามาอีกที
โอ้
มันยากเลยเพราะว่าพี่หวานเป็นไง มันจะทำให้หวานไม่เป็นมันดูเหมือนเสแสร้งไป โอ้โหได้เยอะด้วย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ลูกปลาทางนั้นนะเห็นไหม
ว้าว
เหี่ยวน้อย
นี่คือชีวิตประจำวันของเราที่ทำงานเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วเราก็ต้องให้เขาพักบ้างผ่อนบ้างนะ อย่าไป ซีเรียสมาก ผมทำงานอยู่บนเส้นกลางตลอดเวลาแล้ว
เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูช่วงต้นคลิปนะ
มาตรการสูงสุดของที่นี่ก็คือไล่ออกอย่างเดียวนะ อันนั้นเราก็พูดไปด้วยอารมณ์มากกว่า
ตอนนี้ อ๋อ
แต่อย่าไปซีเรียส ได้สักแก้วสองแก้ว
Okay.
หาย
เพราะว่าตายเพราะรับประทานเหล้าเยอะนี่แหละลูก
โอเค
โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
มันเหมือนมันเป็นปลาตัวผู้หมด
เนี่ยรู้ด้วยโอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดานะ
ว้าว
ทักษะถือว่าชั้นสูง
รู้ด้วยตัวผู้ตัวเมีย
รู้ว่าปลามี ไม่ธรรมดาละคน ถึงขนาดรู้ว่าปลามี ถือว่าไม่ธรรมดา ครับก็ตอนนี้นะฮะได้แล้วของที่เราหาอยู่
นี่
ของที่เราตามหา
ฮะ
นี่มา ค้างเลย
หืม
ว้าวช่อนตัวบาน
นี่ก็คงจะเพียงพอสำหรับทีมงานพวกเราที่ตั้งหน้าตา หากันตั้งแต่เช้าจนมืด
ไม่แล้วไม่แล้วไม่
ไม่
ไม่ ไฟก็แรงเหลือเกิน
อันนี้ก็เอาแบบด่วนไง เดี๋ยวสักพักเราก็จะโอมากาเสะ
อืม ฮะ
โอมากาเสะ
กินดิบ
มีขึ้นโต๊ะไหม
นี่ไงขึ้นปูน
อ๋อเรื่องของขึ้นปูน
วันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ
เออ
ก่อนที่ฝนจะตก
แล้ว
ต้อง บรรยากาศดีๆกับสวนร่มเย็นการ์เด้นนี่
ไหม้มาแล้วปลาไหม้แล้ว
นี่คือเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
ปลาเราจะเอาชาโคด้วยเหรอ
ไม่
ไหม้แล้วพลิกเลย
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
ร้อนนะ
โอ้ย นี่ปกติถ้าของหลวงพ่อรวยนะไม่มีร้อนหรอกเนี้ย
โอ้โห สิหลวงพ่อรวยเหรอเนี่ย
จับ ใช่ครับ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
อ่ะโอเควันนี้ยังไงคุณเอ๊ะ
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้ายเลยทิ้งท้ายแล้วกันนะครับคราวหน้าว่ากันใหม่
เออขึ้นโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาขึ้นมาโชว์ก่อน ดูก่อน
เอ็กชิมเลย
ปึ๊บ
จิ้มได้เหรอ
นี่ มันปลาเก๋าหรืออะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้
ร้อนขนาดนี้พูดไม่คิดให้ชิม
ชิมไหมจะชิมไหม
ชิมชิมชิม
ใช่อยู่แล้ว ไม่
ไม่เลย
กรวบเลยกัดแบบกรวบเลยเหมือนในนั่นอ่ะ
ชอบตีนนะ มันก็พูดเป็นตลกโปกฮา ปลาหวาน
เอามะม่วงมาจิ้มไหมประวาน
เฮ้ยไม่ใช่คนละอย่าง
คนละปลาหวานกันละ
อร่อยนะฮะ
อร่อยครับทิ้งท้าย
สดๆจากบ่อ
ใช่เดี๋ยวแล้วที่เหลือจะได้ไปทำ แปะซะ
ก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปทำอะไรก็คอยติดตามแล้วกันนะครับกับพวกเราทางช่อง ร่มเย็น Channel แล้วก็เพจของบริษัทร่มเย็นนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วด้วยฝนที่ไล่ตูดมาแล้ว
อ่าใช่ผมใกล้ตกแล้ว
นะ ก็ เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอตัวไปซื้อยาสีฟันก่อนเพราะเมื่อกี้ ถึงขนาดพอง <laughs> ลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
อ๋อ